And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับผมวันนี้เนี่ยก็ตามกำหนดการมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เพื่ออัปเดตสู่ patch ใหม่ สามจุดสองจุดศูนย์ นะครับ วันนี้คอนเซปต์ใหม่มาแล้วเป็น Official นะครับผม Unite on the Pitch Unite ก็คือ United นะครับ <laughs> มาจากคำนั้นนะ จริงๆ United มาจากคำ Unite นั่นแหละ ความสมัครสามัคคีการรวมตัวกันบนสนามนะครับผมประมาณนี้อันนี้คือคอนเซปต์ของเวอร์ชัน สามจุดสองจุดศูนย์ แล้วก็เป็นซีซั่นสามนะครับ เปิดซีซั่นที่สามนะครับ เริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น timeline timing ของตัว Legendary อ่าตัวตำนานต่างๆที่จะออกมานะครับผมเอ่อตัว Ranking อ่า reset ใหม่นะครับแพ็คลูกดราก้อนบอลต่างๆนานา reset ใหม่ gameplay ก็จะมีการปรับใหม่นะครับแต่มากน้อยแค่ไหน ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาที่ผมทำคลิปนะครับ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับผมยังไม่มีออกมาแน่นอนเรื่องของ gameplay นะครับคงต้องรอสักพักหนึ่ง แต่สิ่งที่มีออกมาแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับ นี่ครับมาดูนี่เลย นี่ เฮ้ย ลูกไฟบรรลัยกันคืออะไรครับเนี่ย นี่คือรูปภาพจาก Official จากเป็นทางการนะ คือไม่ได้เป็น fan-made หรือว่าสร้างกันมาเองนะครับ อันนี้คือ Official จากโคนามินะครับผม เป็นการ์ด Show Time แพ็คใหม่ฮะ ชื่อคอนเซปต์ไม่ใช่ชื่อคอนเซปต์ ชื่อสกิลว่า Blitz Curler นะครับ Blitz Curler ก็คือ Blitz แปลว่าสายฟ้าแลบสายฟ้าฟาดนะครับ Curler ก็คือลูกโค้งนั่นแหละ เป็นสกิลใหม่อีกหนึ่งสกิลของนักเตะการ์ด Show Time ครับ ถ้าแปลตรงๆตัวก็คือว่าลูกปั่นโค้งแบบสายฟ้าแลบนะครับ <laughs> ลูกปั่นโค้งแบบสายฟ้าแลบนะครับ Blitz Curler เออ แล้วมีภาพเงาเปยออกมาเนี่ย วันนี้วันที่สิบเออวันที่เจ็ดเดือนสิบสองนะครับ ก็คือมาวันนี้เลยนะ มาวันนี้เลยนะครับ แพ็คนี้มาวันนี้เลย เป็นการ์ด Show Time ที่มีสกิลใหม่ Blitz Curler นะครับ ลูกปั่นโค้งแบบสายฟ้าแลบนะครับ <laughs> แล้วภาพเงานี้มีใครบ้างเดี๋ยวพาทุกคนมาส่องดูนะครับ ผมว่าหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับผมบางคนอาจจะทราบข่าวแล้วนะครับ แต่บางคนหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแปลสกิลสกิลใหม่นี้เนี่ยมันทำงานยังไงด้วยนะครับผมมันมีข้อมูลออกมาแล้วนะครับอ่ะเอาเรื่องของคำแปลก่อนนะครับ อันนี้คือแปลจากภาษาญี่ปุ่นนะครับ จริงๆในตัวเกมเนี่ยมันก็จะเข้าไปดูได้นะ แต่เอาแปลจากภาษาญี่ปุ่นนี่แหละนะ อันนี้คืออันเก่านะครับ อันนี้คือ long range curlers นะครับผม long range curler คือเราสามารถที่จะควบคุมการปั่นไกลปั่นการปั่นระยะไกลได้ด้วยประสิทธิภาพที่ดีขึ้น อันนี้คือสกิลเก่าใช่ไหมมันอยู่กับสกิลเก่านี่แหละครับผมก็คือ Blitz Curler นะครับผม Long Range Curler กับ Blitz Curler แล้วมันแตกต่างต่างกันยังไงนะครับผมถ้าจากคำแพคำแปลโอ้ยลิ้นพันถ้าจากคำแปลคำอธิบายเนี่ยก็จะบอกว่าเราสามารถที่จะควบคุมลูกยิงการยิงปั่นโค้งให้มีวิถีบอลตกครับ จังหวะบอลตกอะได้ดีขึ้น อันนี้คือปั่นไกลปั่นไกล ปั่นระยะไกลควบคุมได้ดีขึ้นปั่นโค้ง ส่วนอันเนี้ยคือจังหวะบอลตกโค้งนะครับแบบสายฟ้าแลบฟับลงมาเงี้ยเออวิธีบอลตกแบบแนวตั้งอ่ะแนวดิ่งอ่ะเราจะสามารถควบคุมการยิงได้ อันนี้ก็ต้องไปดูในเกมอีกทีนึงนะครับว่ามันจะควบคุมได้แบบไหนล่ะ คือควบคุมดั่งใจนึกเลยเหรอก็คงไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับผมว่ามันน่าจะคล้ายๆนะถ้าให้เดานะผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกับ chip shot control chip shot control เนี่ยคือถ้านักเตะมีสกิลยิงชิปใช่ไหมเวลาลูกยิงชิปข้ามหัวประตูแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมได้ได้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่านักเตะที่ไม่มีลูกยิง chip shot control ไม่มีสกิล chip shot control นะครับผมแต่ไม่ได้หมายความว่านักเตะที่ไม่ได้มีสกิล chip shot control จะยิงชิปไม่ได้ คือมันยิงได้แต่ว่าคนที่มีสกิลนี้เนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถควบคุมลูกบอลทิศทางของบอลน่ะได้มากขึ้น อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันเพราะว่าวิถีของบอลมันจะเป็นแนวแนวดิ่งนะครับผมแนวดิ่งเนี่ยมันก็จะควบคุมได้ดีขึ้นเวลายิงปั่นนะครับแต่จะใกล้จะไกลระยะการยิงปั่นเนี่ยแล้วติดสกิลนี้เนี่ยมันจะมีมากน้อยแค่ไหน อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูในในตอนรีวิวนะครับเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับผมตอนที่แพ็คนี้มาได้เปิดได้นะครับ ผมว่าอีกอารมณ์หนึ่งมันจะคล้ายๆกับสกิล Edge Crossing Edge Crossing เนี่ยมันก็จะเป็นการ cross บอลจากด้านข้างใช่ไหมสังเกตเวลา cross บอลจากด้านข้างพวกลุคชอเทนอเลสนาโนที่เป็น Show Time นะเคียนทิปเปียอะไรเงี้ยก็จะมีสกิล Edge Crossing เวลา cross เข้ามาข้างในนะครับมันก็จะทำให้จังหวะบอลตกเนี่ยมันจะตกแบบแนวดิ่งปึ้งมันจะตกมันมันจะมันจะไม่ได้บอลย้อยสูงนะครับเวลาบอลตกมันจะตกไวนะครับทำให้ถึงหัวของกองหน้าได้ไวผมว่ามันจะคล้ายๆกันไหมนะอันนี้ต้องลองดูนะครับก็คำอธิบายก็บอกมาประมาณนี้นะครับบอกว่าสกิลใหม่นะครับ Blitz Curler เนี่ยเป็นสกิลที่จะทำให้เราควบคุมการยิงลูกปั่นในวิถีแนวดิ่งเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับก็คือแนวดิ่งจังหวะบอลตกนั่นแหละครับอาจจะเป็นว่าเรายิงปั่นไปแล้วบอลตกปุ๊บเนี่ยเราจะควบคุมได้ดีขึ้นนะเหมือนยิงย้อยชิปข้ามหัวประตูแต่มันก็ไม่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 กึ่งชิปมันจะออกแนวคล้ายๆชิปนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นการปั่นด้วยปั่นด้วยแล้วย้อยลงด้วยนะเดี๋ยวต้องดูนะต้องดูนะครับอันนี้คือคำอธิบายนะครับผมเรายังไม่เห็นของจริงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอเกมเปิดนะครับอืมส่วนภาพเงาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมอ่ะถ้าตามเงาเป๊ะๆเลยนะครับก็ไม่ผิดโผแน่นอนสำหรับสามคนนี้นะครับเฟเดริโกเคียซ่าแต่ค่าพลังนี่ make นะครับอันนี้เป็น fan make ภาพ fan make นะครับแต่ค่าพลังนี่ fan make แต่รูปอ่ะมันตรงนะครับผมเฟเดริโกเคียซ่าครับผมคนแรกโมฮัมเหม็ดซาร่ามา Show Time อีกแล้วซาร่า Show Time ไอตัวเก่าเนี่ยเหมือนจะไม่มีสกิลเนาะไม่มีสกิลพิเศษอันนี้ก็ใส่สกิลพิเศษให้หน่อยนะแล้วก็ซอนฮึงมินครับซอนฮึงมินกับสกิลพิเศษนะก็จะเป็นปีกปีกอันนี้จริงๆเคียซ่าก็สามารถเล่นปีกได้นะครับสามตัวนี้นะครับเป๊ะเลยนะฮะอ่ะดูภาพทางการอีกทีนึงนะครับอันนี้ภาพทางการจากพี่โคนะครับผมเคียซ่าซาร่าและซอนฮึงมินนะครับเออไม่ต้องเปยให้มันอยากรู้หรอกเนาะมันก็เป๊ะเลยนะ <laughs> อันนี้คือแพ็คมาวันนี้เลยนะครับ วันที่ เจ็ด เจ็ด ไม่ใช่ เจ็ด เจ็ด ธันวาคมนะครับ มาวันนี้เลยนะฮะ ส่วน Epic เนี่ยคอนเซปต์ก็คงจะมาวันจันทร์เหมือนเดิมนะครับ มาวันจันทร์เหมือนเดิม แล้วก็ไอที่เปิดฟรีหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะเปิดได้วันจันทร์นะครับผมแพ็คนี้คงไม่ได้เปิดฟรีนะครับ จากที่เป็นทางการแล้วข่าวที่เป็นทางการที่เปิดชาร์จดิวฟรีหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะได้รับวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพ็ค Epic นะครับ ส่วนข้อมูลที่เหนือมากนอกเหนือจากแพ็คนี้ยังไม่มีเพิ่มเติมที่เป็น Official นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพเงาการ์ด Player of the Week เมื่อวานนี้นะครับผมหลายคนก็เห็นแล้วนะครับ ก็จะมี สอง แพ็คนะครับผมการ์ดม่วงกับการ์ดเขียวนะญี่ปุ่น สอง คนนะครับ ก็จะมีมิโตมะเอนโดที่ผมเปยไปเมื่อวานเนาะอังกฤษการ์ดม่วงอันนี้ก็จะมีความเป็นไปได้ที่เป็นจูดเบลลิงแฮมหรือฟิลโฟเดนนะครับ ส่วนญี่ปุ่นของการ์ดม่วงก็จะเป็นโทมิสึนะครับ ส่วนนอร์เวย์นี่มาตินโอเดกาดนะครับการ์ดเขียวนะครับส่วนญี่ปุ่นคนนี้นะฮะก็จะเป็นมิโตมะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มินามิโนะหรือเอนโดนะครับสองคนนี้นะฮะอันนี้คือการ์ด Player of the Week วันนี้นะครับผมอันนี้ภาพทางการนะครับ ส่วนภาพเงาตรงนี้มันเทียบไม่ได้นะ มันจะเป็นภาพโมเดลไม่ใช่ภาพจริง ไม่ใช่ภาพคนจริงนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าของเว็บไซต์โคนามิเนี่ยตอนนี้ยังเป็นเอ่อถ้าเกิดว่ากดเข้าไปดูโดยเวอร์ชัน พี ซี นะครับมันก็ยังเป็นรูปเมสซี่อยู่ แต่ถ้าเกิดว่ากดเข้าไปดูโดยเวอร์ชัน mobile นะครับเป็นแบบ responsive นะครับผมมันก็จะเป็นรูปนี้นะครับแสดงว่าตอนนี้สดๆร้อนๆเนี่ยพี่โคกำลังอัปเดตอยู่นะครับ อัปเดตข้อมูลต่างๆอยู่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมอัปเดตนอกเหนือจากแพ็ค Show Time แพ็คนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามันสำคัญจริงๆนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะเตรียมทองเตรียมทองเตรียมอะไรกันไว้หรือยังฮะเตรียมทองเตรียมอะไรกันไว้หรือยังนะครับเตรียมทองเตรียมอะไรกันไว้หรือยังนะครับ <laughs> แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับเร็วๆนี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ